สวัสดีค่ะ อาจารย์กมลรัตน์จากสาขาวิชาภาษาจีน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คนไทยทุกคนย่อมรู้จักเทศกาลวันตรุษจีนเป็นอย่างดี และในเมืองจีนก็มีเทศกาลวันตรุษจีนเช่นกัน ในเมืองจีนนะคะ เราจะเรียกเทศกาลวันตรุษจีนว่า ชุนเจีย ชุนเจีย โดยคำว่าชุนนะคะ แปลว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะ และคำว่าเจีย แปลว่าเทศกาลหรือฤดูกาลนะคะ รวมกันก็คือชุนเจีย ชุนเจีย แปลว่าเทศกาลที่มีเอาไว้เฉลิมฉลองในวันฤดูใบไม้ผลิค่ะ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้น ประเทศจีนจะปกคลุมไปด้วยหิมะ และไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ เป็นช่วงที่ดอกไม้เบ่งบาน เพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปี เป็นวันตรุษจีน และในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน คนจีนส่วนใหญ่ก็จะนิยมสวมใส่เสื้อสีแดง และตกแต่งประดับประดาสถานที่ด้วยสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคล เราไปดูกันค่ะว่าคนจีนในแผ่นดินใหญ่ และในแต่ละพื้นที่เนี่ยนิยมทานอะไรกันในเทศกาลวันตรุษจีนค่ะ กิจกรรมที่ 1 หุยเจีย หุยเจีย กลับบ้าน หุยแปลว่ากลับ เจีย บ้าน หุยเจีย กลับบ้าน คนจีนส่วนใหญ่โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ทำงานในเมืองต่างๆ เมื่อถึงเทศกาลก็จะหอบหิ้วของฝากหรือสัมภาระ เดินทางกลับไปหาครอบครัวที่ชนบท เพื่อเฉลิมฉลองกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา กิจกรรมที่ 2 สาวเฉิน สาวเฉิน ทำความสะอาด สาวมาจากคำว่าตาสาว ที่แปลว่าปัดกวาด ส่วนคำว่าเฉิน เฉิน มาจากคำว่าหุยเฉิน หุยเฉิน ที่แปลว่าฝุ่น รวมกันก็คือทำความสะอาดนั่นเองค่ะ คนจีนเชื่อว่าการทำความสะอาดก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน คือการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป พร้อมต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา กิจกรรมที่ 3 หมายเหนียนหัว หมายเหนียนหัว หมาย ซื้อ เหนียนหัว ของกินของใช้ในวันปีใหม่ หมายเหนียนหัว คือการซื้อของกินของใช้ในวันปีใหม่ คนจีนนิยมซื้อเสื้อผ้าสีแดง ของตกแต่งห้องใหม่ ขนมมงคล ผลไม้มงคล เครื่องเซ่นไหว้ หรือของขวัญต่างๆ นานามอบให้แก่กัน กิจกรรมที่ 4 เทียตุ้ยเหลียน เทียตุ้ยเหลียน เทีย ติด แปะ ตุ้ยเหลียน ป้ายบทกวีคู่ คนจีนเชื่อว่าการติดป้ายบทกวีคู่ไว้หน้าประตู จะเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป สืบเนื่องมาจากในสมัยโบราณ มีปีศาจที่โหดร้าย และทำให้ผู้คนตกอยู่ในอันตราย แถมไม่มีอะไรมาทำร้ายล้างมันได้ ต่อมามีเซียนสองท่านที่เก่งกาจในการกำจัดปีศาจ พวกเขาสลักชื่อของตัวเองลงไปบนกิ่งลูกท้อและแขวนไว้หน้าประตู เพื่อไม่ให้ปีศาจย่างกายเข้ามาที่บ้าน จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นป้ายบทกวีคู่ยาวๆสีแดงที่เห็นติดกันอยู่หน้าประตูของทุกบ้าน กิจกรรมที่ 5 ชื่อเหนียนเย่ฟ่าน ชื่อเหนียนเย่ฟ่าน ชื่อ กิน เหนียนเย่ฟ่าน อาหารมื้อเย็นในคืนวันปีใหม่ คนจีนจะล้อมวงกันรอบโต๊ะอาหาร พร้อมเมนูอาหารที่หลากหลาย และที่ขาดไม่ได้ก็คือการกินเกี๊ยว ขนมทังหยวน ปลา ไก่ และรากบัว ด้วยของกินแต่ละอย่างบนโต๊ะนั้นล้วนมีความหมายมงคลที่แตกต่างกันออกไป เช่น เชื่อว่าการกินปลาจะทำให้มีกินมีใช้ทุกปี การกินไก่เรียกทรัพย์ กิจกรรมที่ 6 โสซุย โสซุย การเคาน์ดาวน์ข้ามคืนก่อนวันปีใหม่เพื่อเฉลิมฉลองกันในครอบครัว โดยกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวก็มักจะเป็นการเล่นไพ่นกกระจอก ดูโทรทัศน์ร่วมกัน นั่งพูดคุยพร้อมหน้าพร้อมตา กิจกรรมที่ 7 ป้ายซุย ป้ายซุย ป้าย แปลว่าไหว้ ซุยมาจากคำว่าซุยเฉิน ซุยเฉิน นั่นก็คือเทพเจ้า รวมกันก็คือการไหว้เทพเจ้า เพื่อเป็นการขอพรกับเทพเจ้าให้ช่วยนำพาสิ่งดีๆเข้ามา กิจกรรมที่ 8 ป้ายเหนียน ป้ายเหนียน ป้ายมาจากคำว่า ป้ายฝาง ป้ายฝาง เยี่ยมเยียน เหนียนคือวันปีใหม่จีน วันตรุษจีน เยี่ยมเยียนกันในวันตรุษจีน ซื้อของไปฝากและอวยพรให้แก่กัน กิจกรรมที่ 9 ยาซุยเฉียน ยาซุยเฉียน เงินแต๊ะเอีย เงินอ่างเปา ผู้ใหญ่มักมอบให้กับลูกหลานโดยตัวซองกระดาษสีแดง หรือซองสีแดงที่ใส่เงินเรียกว่า หงเปา หงเปา หรือเพี้ยนมาเป็นคำไทยว่า อ่างเปา ส่วนยาซุยเฉียนก็คือเงินอ่างเปานั่นเองค่ะ ตามความเชื่อของคนจีนถือเป็นการอวยพรให้ผู้รับ มีความโชคดี มีโชคลาภ เจริญเติบโต สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจกรรมที่ 10 ฝั่งเปี้ยนเผ่า ฝั่งเปี้ยนเผ่า ฝั่งแปลว่า จุด เปี้ยนเผ่า คือประทัด คนจีนนิยมจุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคล จำนวนประทัดที่นิยมจุดในวันตรุษจีนจะเป็นเลข 9 เช่น ประทัด 9,999 ดอก หรือ 99,999 ดอก เพราะเชื่อว่าเสียงประทัดที่ดังนั้นจะเป็นการนำพาสิ่งดีๆเข้ามา และขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้จักเทศกาลวันตรุษจีนกันมากขึ้นแล้วหรือยัง เพื่อที่จะได้เป็นการสัมผัสและรู้จักวัฒนธรรมจีนมากขึ้น เรามาดูอาหารการกินในแต่ละพื้นที่กันค่ะ คนจีนแผ่นดินใหญ่ทางเหนือจะนิยมการกินเกี๊ยว เจียวจื้อ เจียวจื้อ เป็นหลัก ส่วนคนจีนทางใต้จะกินขนมทังหยวนเป็นหลัก หรือขนมบัวลอยจีนนั่นเอง แถมยังทานในเทศกาลวันสำคัญนั่นก็คือหยวนเซี่ยวเจียค่ะ หรือเทศกาลโคมไฟของจีนนั่นเอง อย่างเช่นในวันนี้ เราจะมาสาธิตการทำขนมทังหยวน โดยมีความเชื่อว่าทังหยวนคือการรวมความปรองดองสามัคคี วัตถุดิบในการทำวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ หน่วหมีเฟิน หน่วหมีเฟิน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียว เฮยจื้อหม่า เฮยจื้อหม่า งาดำ งาดำ ฮวาเซิง ฮวาเซิง ถั่วลิสง ถั่วลิสง เหยียน เหยียน เกลือ เกลือ เฟิงมี่ เฟิงมี่ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง จืออู้โหยว จืออู้โหยว น้ำมัน น้ำมัน เร่อสุย เร่อสุย น้ำร้อน น้ำร้อน ป๋ายสุย ป๋ายสุย น้ำเปล่า น้ำเปล่า สวัสดีค่ะ และในการทำขนมทังหยวนในวันนี้นะคะ เราก็ได้นักศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาโทภาษาจีน มาเป็นผู้ช่วยในการทำขนมในวันนี้ค่ะ
你好。
เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากการทำไส้กันก่อนนะคะ อันวาคะช่วยหยิบเฮยจื้อหม่ามาให้อาจารย์หน่อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เฮยจื้อหม่าเข้าไปในถ้วยนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ฮวาเซิงค่ะฮวาเซิงค่ะ เทเข้าไปเลยค่ะในถ้วย ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ จืออู้เหยวค่ะ อันว่าคะต่อไปนะคะ ช่วยหยิบเฟิงมี่มาให้เราซื้อหน่อยค่ะ โอเค ใส่ตามความหวานที่เราคิดว่าเราชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะพอก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนไส้ให้เข้ากันค่ะ ใช้นี้นะคะ คนให้ไส้เข้ากันค่ะ เมื่อไส้เข้ากันดีแล้วนะคะจะเห็นว่า น้ำจะค่อยๆหายไปค่ะอันวา ค่ะเมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะอันวาช่วยหยิบเกลือหรือเหยียนให้เราซื้อหน่อยค่ะ เกลือตรงนี้นะคะใส่นิดนึงก็พอค่ะ ใส่ค่อยๆใส่นะคะ โอเคค่ะพอกันค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะไม่ให้มันหวานจนเกินไปค่ะ โอเค หลังจากที่เราผสมไส้เสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำแป้งกันต่อค่ะ โดยแป้งนะคะอันวายช่วยหยิบนั่วหมีเฝิ่นให้เราซื้อหน่อยค่ะ ค่ะใส่เข้าไปหมดเลยนะคะ นั่วหมีเฝิ่น ค่ะ จากนั้นนะคะป๋ายสุยค่ะ โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอาจารย์ใส่ป๋ายสุย ใส่ไปพอประมาณก่อนนะคะอย่าให้แป้งเหลวจนเกินไปนะคะไม่งั้นเราจะปั้นไม่ได้ค่ะ เราค่อยๆใส่น้ำเพิ่มทีหลังได้นะคะ เราก็ค่อยๆปั้นไปค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวอันวาช่วยหยิบป๋ายสุยให้เหล่าซื้อตลอดนะคะ โอเคใส่ป๋ายสุยเพิ่มค่ะ โอเคพอก่อนค่ะค่อยๆปั้นไปค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาปั้นไส้กับปั้นแป้งกันค่ะอันวาโดยเราจะเริ่มจากการปั้นไส้ก่อนนะคะอาจารย์จะทำให้ดูก่อน แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าเราจะชอบลูกใหญ่หรือเปล่านะคะประมาณนี้ก็ได้ค่ะนี้นะคะ แล้วเราก็ปั้นเป็นกลมๆได้เลยค่ะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะได้กลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปในถาดนี้ค่ะ นี่ค่ะอันวาลองปั้นดูค่ะ นี่นะคะก็คือไส้ที่เราได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อมานะคะเราจะทำการปั้นแป้งต่อค่ะโอเคเอาไส้ให้เลยจ้ะประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ คลึงๆนะคะจะทำให้มันเป็นแบนๆค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะก็นำไส้ที่เราได้มาเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอเค กบให้มันมิดนะคะให้ไส้ไม่ทะลักออกมานะคะก็เป็นอันเสร็จค่ะ เอาเลยค่ะอันวาลองดูค่ะ นี่นะคะ ขนมทังหยวนที่เราทำเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็ทำการลวกกันค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ลวกในน้ำที่เดือด จัดเลยนะคะ จะดูได้ไงนะคะว่าทังหยวนของเราเนี่ยสุกแล้วยังนะคะ ก็คือทังหยวนของเราเนี่ยจะลอยขึ้นมาค่ะ ค่ะ ขนมทังหยวนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้เหล่าซื้อครับน่ากินมากเลยครับผมอยากรู้ว่าแบบรสชาติของมันนี่เป็นยังไงเหรอครับเหล่าซื้อ
แป้งของมันนะคะจะนุ่มๆเหนียวๆค่ะ และไส้ของมันนะคะ ก็จะมีความหวานความเค็มแล้วก็ได้กลิ่นของถั่วค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลยครับผมทนไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
งั้นเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
เรามาสรุปคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ชุนเจีย ชุนเจีย หุยเจีย หุยเจีย สาวเฉิน สาวเฉิน หมายเหนียนหัว หมายเหนียนหัว เทียตุ้ยเหลียน เทียตุ้ยเหลียน 吃年夜饭吃年夜饭守岁守岁拜岁拜岁拜年拜年压岁钱压岁钱放鞭炮放鞭炮饺子饺子汤圆汤圆糯米粉糯米粉黑芝麻黑芝麻花生花生盐盐蜂蜜蜂蜜热水热水白水白水。